คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ โปรดใช้จักรยานในการรับชม ยัง อภินิหารแอนนี่ยังมีอีก
เราอุตส่าห์ชาบูแมรี่โดยการ จบมิ่ง
ตบไปที
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 แบบอันนั้นให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ เอ้ย อันนี้ ให้บาร์เทนเดอร์กินก่อน
โอเค เอ้ย
ให้บาร์เทนเดอร์กิน
แป๊บนึง มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอ้
แอนนี่เลยวะ
นักขายของเล่น เป็นตำนานและตำนานตลอดไป อ้าวทำไมไม่ชอบล่ะ
ต้องเบาเสียงในเกม
มาในโบสถ์สีชาติ
โบสถ์สีชาติ
โอ้พี่ห้องวีอยู่บ้านเล็กเลย
เดี๋ยวนะ
รักมากมานี่
อ่ะ ปิดเลยแล้วกันเสียง
โอเค
โอ้โห
สวัสดี ใคร
อยู่ใกล้ฉันเลยเทีย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ประจันหน้าเทียเลยค่ะ
เทีย
เทีย
โอ้นั่นมันกระโท
เมื่อกี้วางเครื่องดีดแล้วอยู่ต่อหน้าเทียเลย
ตาย พี่แปมตอนนี้เราต้องรอด
เออ อาถรรพ์แอนนี่ต้องมีอยู่จริง
<laughs>
กี้ปั่นเครื่องไหนอยู่เนี่ย
ปั่นในบ้านเล็กเนี่ย
อ๋อบ้านเล็ก อุ้ยเทีย
ยังเหนียว
เทีย
พี่สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ อะไรวะ
นางเทีย
อะไรพูดอะไรวะ
กูจะฟ้องย่ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ อะไร โอ้เดินเหมือนกระท้อเลยวะ กระท้อตัวแดงแดง ว่าแล้วโดนตบแน่ๆหรือเนี่ย
เทีย อย่า กูจะฟ้องย่ามึง กูจะฟ้องย่ามึง
ย่าบอกเกี่ยวอะไรด้วย
เฮียโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพี่เปียม พี่เปียม โอ้ สวัสดีค่ะ
เทียบอก ก็คุณย่าแมรี่บอกว่าให้มาตบอ่ะ เฮียห้องวี
ห้องวีห้อง
ยายชิบหาย
รักเธอมากเลยอ่ะอุ้ยเออทำไมเธอไม่ลงไปยิงปืนวะ
เออทำไมไม่ลงมายิง
เออหนูลืม ทันเหรอ ทันเหรอขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
มาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นมา บุ้งเขาให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปเร็วไปดิไปมันไปเดินดิมันได้กู้เดิน โคบอก ก็ฉันเดินอยู่นี่ไงจะรีบทำไมล่ะว้ายว้ายหินมาดิค่ะพ่อมาพ่อมาพ่อหินมาพ่อหินมาพี่ข้ามพี่ว้าวโดนแล้วหนูโดนแล้ว สวัสดีค่ะโว้ยสวัสดีค่ะพ่อมาพ่อมาพ่อมาไล่ใครวะเอ้ากลับไปไล่พี่เอ้า
ไล่ฉันเนี่ยแหละ
เจริญพร สวัสดีค่ะตรงนี้ไม่ทราบว่าอ้าวกดไม่ได้
โอ้ยหลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่
ไม่ทราบว่ามี หลุมเกิดไว้ มากๆเลย
ดีนะฉันยัง
ไม่ทราบว่ามีของชำร่วยให้สักอันไหม
ดีนะคะยังไม่ได้
ชอบมากเลยเนี้ย
ดีนะยังไม่ได้
เดินอะไร
บิงอัดหน้า
บิงเหรอ
เออนางบิง
อุ้ย
เราไปอยู่ไกลๆห้องวีดีกว่า อู้อุ้ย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 
พี่ควรจะอยู่
อุ้ย
ดีนะ
โอ้โหขอบคุณมาก
อุ้ยพอดีไปเลยใช่ไหม ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนระยะสุดท้าย เดี๋ยวนะ
ปั่นกันถึงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูได้เยอะอยู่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 เดี๋ยวลิ้นพันโอ้โหแล้วคนที่90ไว้คือหนูแน่ๆเลย99นะจ๊ะ
กี่
พี่อย่ามาตรงไอ้พรมแดงอย่า
มันไม่ได้ไล่เรา หรือเปล่า ไม่รู้ดินางไปไหนแล้วอ่ะ
แล้ว
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยดีนะยังไม่กดอ่ะ
อย่าอยู่ตรงนี้ละ
ใครฮิว
ไม่มีใครฮิว อีไลน่าจะรอเปิดอะ
เฮ้ย ฉันไปจุดเลยไหม
รอนักเต้นล้มก่อนก็ได้
นะโม นะโม ถ้าลมเพราะหินนี่คือช่วยไม่ได้แล้วนะ อย่านะพี่อย่านะเครื่องนี้
จริงๆพับไม้ใส่น่าจะตุดได้เลยนะแต่ไม่เป็นไร
ได้ แล้วเขาอยู่ไหนทำไมเขานานจัง โอ้ยตกใจ
เออจู้กันนานมาก
เฮ้ยตรงนั้นจังอะ เขาไปตรงไหนวะน่ะ
เออไปจู้กันตรงไหนวะจุดเลยจุดเลย
จุดจุด
เอาอีก
จุดดิจุดดิ ไม่แน่ใจว่าเทหรือเปล่านะว้ายตกใจ
ตกใจอะไร
เนี่ยของใครเนี่ยมันบอกมา ของใครไม่รู้
ของอีไลอุ้ยอู้อู้ยอู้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 อ้า
เอาจริง ยอมแพ้ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะขอดูก่อนทวงไปกี่นาที ไอ้เหี้ยปัน1%
หนูปัดเท่าไหร่หนูปัดเท่าไหร่หนูไม่ได้ดู
200
โอ้โห
แกจะปัด1%
โอ้ยแบบนั้นไม่ต้องปั่น
จุกเท่าไหร่วะ จุก134
ร้องไห้ทันไหม
เดี๋ยวเราบันทึกหลังแมทกัน
อาบูชาบูชา
ชาบูชาบูชาบู
โอ้ยไม่ต้องบูชาแล้วทุบแม่งเลย เดี๋ยวซิวมายังไง ซิวมายังไง มองแบบซิวมายังไง เจ้าของช่องเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พลัง
เอียงนี่ เกิดอะไรขึ้น
แรงอาฆาตเธอเยอะ
แรงอาฆาตน่าจะเยอะนะคะเนี่ย ไม่ไหวแล้วค่ะ เราไปเล่นเกมดีกว่านะคะคารมดีๆก่อน เดี๋ยวพลาด
เอาครับ เคารพด้วย
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด เอา เจ้าของช่อง
โอ้โห
เปลี่ยนสักหน่อยไหม
ถ้าคนดูเล่นแอนนี่เดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้ก็ได้
เป็นขบวยให้ละกัน
เป็นตัวเสี่ยงที่จะโดนขย้ำหัวคนแรก เสี่ยงจะโดนขย้ำหัวคนแรก
เอาละเกิดตรงไหนไม่เกิด เกิดค้างโรงงาน ไปละหาเครื่องก่อน
อยู่ บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเค อยู่บ้านเล็ก
ข้าง
อ่ะ โอ้โห อยู่ใครเอ่ย อยู่กับฮันเตอร์ ฮันเตอร์อยู่ใส
อ้าว เอาเฮ้ยอยู่ใกล้กูเนี่ย
เออเฮ้อแมรี่ แมรี่หวัดดีค่ะ
โอ้โห
อยู่กลาง
ยาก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 
map เลย
ยาก
พ่อมา พ่อมา พ่อมา
โดนขย้ำคนแรก
เอาละ
แล้ว skin อะไรวะอ๋อ skin เริ่มต้น
skin เริ่มต้น โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ คาร์บอยคงจะพูดได้ว่า เจอ โอ้ my god โดนคนแรกเลย
เสียบอกเสี่ยงจะโดนขย้ำหัวคนแรกเลย ห้องวีอยู่ไหน
เรียบร้อยแล้ว เราจะไปช่วยเราก็ช่วยไม่ทันแล้ว รอก่อนนะเดี๋ยวเราไปช่วยแต่ก่อนอื่นเลยขอปั่นก้อน
เอิม
เอิมเลย อย่าบอกนะว่าจะเสกกระจกเสกไปได้หรอก
นิ่งกันหมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาปั่นกันอยู่ใช่ไหมเราหลุดไปก่อน สวัสดีค่ะเปิดจะฆ่าทำไมครับสิสวัสดีครับเปิดกระจกแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวนะขอเร่งก่อน
กูจะไปท็อปแล้ว
หวัดดีครับ <laughs> ลงลงลงวัด <laughs> รับแทนแล้วหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
แมรี่มึงอย่าเซ็ก
แมรี่
มึงอย่า
แมรี่ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วใครอยู่ตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนอ้าวเพื่อน
เหี้ยนี่
ไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไปแล้ว ถอดรหัสช้าเลยตอนนี้ ถอดรหัสช้าเลย ไหนเจ้าของช่องบอกว่าเล่นไม่เป็นแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันฟุกเฉยๆฟุกอะไร ย้อนกลับไปไหม เอ้า นักโทษโดนอีกแล้ว ไม่มีนี่แล้วนะ
เฟส2แล้วเนี่ย
เฟส2แล้ว
มา
จะช่วยยังไงนี่เอ้ามีคนเอ้าช่วยได้แล้ว โอเคสวย คาร์บอยก็เนอร์ตลอดเลยตอนนี้
มึงอย่าเสกกระจกมานะ มึงอย่าเสกกระจกมานะ
มา
มึงอย่านะย่ามึงอย่านะ
อย่าบอกไม่เซกหรอกขี้เกียจเซก ไม่ใช่หรอกกระจกคูดาว
โอ้ย
แต่ปัจจัยตกใจ ต่อหน้าต่อตาเลย
มึงอย่าปิ๊งมานะย่า ห้องวีอยู่นี่ด้วย
ห้องวีอยู่โรงงานห้องวีอยู่โรงงาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนั่นเป็นของผู้หญิงต้องครับสิ สอนไม่รู้จักจำ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เอ็มมา เอ็มมา
เอ็มมาไม่ลุกเอ็มมาไม่ลุกแล้ว
เอ็มมา
แหกไปหนึ่งทีแป๊บหนึ่งนะ พี่แปมเครื่องทางนู้นจะเสร็จแล้ว แล้วจะเนอร์ทำไมเนี่ย เจ้าของช่องจะเนอร์ทำไม ผมเนอร์คนเดียวก็พอแล้ว
อยากจะบอกว่าแมรี่น่าจะ กำลังไล่แอนนี่อยู่อะ
โอ้มาแล้ว อันนี้โดนไหลโอเคกำลังไป ผมกำลังไปช่วยครับ
กำลังไป
กำลังไป ผมมาแล้วฮีโร่อะไรวะ เอ้า กดหิวไม่ได้ หิว
เดี๋ยว ฮิวบ่ได้
หิวไม่ได้ อ่ะ หิวให้หน่อย ประเด็นคือ เครื่องมันอยู่ตรงนู้นอีกเครื่องหนึ่ง ใช่ไหม
ยังไม่ได้ปั่นเลยสักเครื่องนึง
<laughs> ไปปั่นก่อนไหม
เครื่องไหนวะ
เครื่อง นู้น เครื่องนู้น เออ พี่เชื่อมเครื่องอันที่โนปั่นไปแล้ว เอ้า เจ้าของช่องมันยังจะเนอร์อีก ก็มันติดเนอร์เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวให้กูปั่นก่อน ยังไม่ได้ปั่นเลยสักเครื่อง
แตะเครื่องนี้พี่ไปแตะเครื่องนู้นเลย
โอเค
เอา เสร็จแล้วเหลืออีกเครื่องหนึ่ง
เอา
เอา
แมรี่
แมรี่ แมรี่อยู่ไหน
แมรี่หาย
ตึ๊บ ปึ๊บ หลุดก่อน เดี๋ยวมันจุ่ม เดี๋ยวมันจุ่ม
จะจุดเลยไหมอะ
มันยังไม่มีใครเจ็บ ยังไม่มีใครล้ม เตรียมเครื่องแล้ว ฮันอยู่ไหน คำถามแรก ฮันอยู่ไหน
เออ นางหายไปไหนอะ
ทำบังบังตาสังคังบังตา จงไม่เห็นกู อยู่ไหน
เอ้ย
จุดเลยไหม หรือยังไง
แมรี่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ตอนนี้คือไม่รู้อะ
ไม่รู้แอนนี่วิ่งว่อนเลยอะ แมรี่ไปไหนวะ ไม่เห็นเงาอะ
ไม่เห็นแม้กระทั่งเงาอะ
เออกูจุดละ
อยู่นู่น อยู่นู่น
อยู่ไหนวะ คือไม่เห็นเลยอะแล้วไม่มีใค
อยู่ โรงงาน
รตอบเลยอะ
โรงงาน แสดงว่ามันเปิดฝั่งนู้นแน่นอนเลยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเปิดฝั่งนู้น
อ้าว
อ้าว ฮะ เกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ เอาเป็นว่า พวกเราทั้งสองคนก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเจ้าของช่องเขาเริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ว่า
คือแบบ
น่าจะมีอีกคนที่ไม่ไหวกว่า ก่อนไปยายคนพี่กลับมาก่อนเลยนะ ไอ้ยายเจ้าของช่องเนี่ย กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย ไหนบอกว่าจะเล่นไงไม่เห็นเล่นเลย เดี๋ยวโดน ซิลบอกซิลปวดหัวกับสิ่งนี้
หนูก็ปวดหัวกับพี่เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย
จะปวดหัวอะไรกันเราก็เยเจ้าของช่องบอกว่า จะเล่นฉันนี่ไม่เห็นเล่นฉันเลยเนี่ยโหอะไรเนี่ย ฉันอุตส่าห์จะปรับมือสักหน่อย เก็บได้แค่2ตัวเอง
เอานา ไม่เป็นไรนะพี่ ไปร้านเดมี่เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ไป
ไป ไป